ลงใหม่ตู้ซุปม่วงเนี่ย สองตัวบีบัสกีอ่ะ สูไอโดนล้มสูไอโดนล้มสู ไอโดนล้มบีบัสกีแล้วกะ ห้องน้ำพ่อม
พบศัตรูแล้ว
เอายังบ่ดาวอีกอยู่บังนี่ห้องน้ำนี่
เกินดาว
Double kill.
ไอ้ ดันมาได้เด้
เอาเด้อเอาออกบ่ได้เฮีย
ดันมาได้
มันอยู่สองหม่องอยู่บังบ้านไม้นี่นะบังบ้านไม้ตัวนึงนี่ริมน้ำนี่ แป๊บนึงไปก่อนกูแป๊บนึงเรียนรีบก่อนโอเค นี่ได้ในตัวนึงเนี่ย
พบศัตรูแล้ว
สวยสวยสวยแล้วก็บีมา
ไอ้
สวยสวยบัก
อยู่ตู้
ไปตรงนั้น
มันคนละแก่งไงซุมนี่ซุมบีมาเนี่ยมันลอยได้
ผมลาได้เม็ดนึงตายเลย
แมน
อยู่ตู้มีนะ
Triple kill.
ได้ไหมได้ไหมกินเอาเลยนะมากอกสับมันกินหัวเราก็ได้ยินมันนี่ แนวไหนเนาะมันนี่หอยตีนกินหอยตีนน้ำตัวเก็ด มันจะเกี้ยงเท่าไรเก็ดออกเมกจบบังแต้วแล้วเมกอีกตัวนึงป่ะ ได้ไหมได้ไหม ไม่เมกสวย ที่เขาตึงจัดนะดีแล้วดีแล้ว
ฝั่งตู้ทุบยิงมานะครับอยู่ข้างรั้วแล้ว
หาสี่แมวไหมมันยิงกูระบักคาดอ่ะนะ ดาวดาว ตรงหัวดาวตรงหัวดาวดันแม่งตรงหัวเหรอ
บ้านสองชั้น
Quadra kill.
ในบ้านในบ้านในบ้าน
เอา
พบศัตรูแล้ว
เจอหลังเขาบ่เมก ได้ปะได้ปะ
จุบอะไรไอ้
กินได้ไหมกิน
Dominating. Rampage.
ดาวสองดาวสอง บ้านแตก150 150บ้านแตกแล้วกินเห็นไหมเมื่อกี้ ยังอยู่ยังอยู่
นี่ข้างล่าง
หลายฮักหลายฮัก ถือว่าทำดี มีหมองชุบกันได้บ่ นี่ชุบล่างนี่ กำลังคิด ตัวหนึ่งดาวตัวหนึ่งดาวได้บัตรฟ้ามาดาวตัวหนึ่ง แต่มันใส่กันอยู่มันใส่กันอยู่
Killing spree.
เมื่อกี้มันยิงกันนะมันอยู่ในบ้านเหลืออยู่บักไอ้ว่าม่วง ดาวอีกหนึ่งดาวอีกหนึ่งในบ้านเนี่ย บอยบักไฟแสนแต่สูเขาเลยดิเนี่ยถ้าใต้ล่างใต้ล่าง
บ้านตรงบ้านฟาร์มครับ
เสียงเหรอ ข้างล่างขีดข้างล่าง ดาวอีกหนึ่งขีดดาวอีกหนึ่งขีด ข้างล่างตรงนี้เลยข้างล่างขีดมันชุบกันอยู่ขีด พี่กำลังยิงขาอ่อนอยู่ขีด สวย
ฟังผมก็มีได้
ขีดฮีดมันเลยขีดดาวสองเลยขีดใต้ล่างขีด
เข้าไม่ได้ครับไม่ได้
ไอ้จอให้ขีด ไอ้จอละขีดได้บ่ขีด
ตายแล้วครับ
สวย
ตายเลยครับ อยู่บนบ้านผมก็มีครับ
มาถือว่าทำดีนะบ่ไปยัง
Killing spree.
เกิดยังคืนตรงนี้ บ้านแตกบ้านแตก
มันแตก
หลังคาหัว
มันลาดผมไปตัวนึง
อยู่บนเนี่ยตัวนึง
สวย
ตัวเดียว
เหลือตัวเดียวครับเปิดมา บ้านนี้ล่ะบ้านนี้ล่ะบักข้านบอกว้าวเป็นบ่าวหอมต้นหรือเปล่าแต่เราห้อยตีนนะบ้าเมียก หัวตัว ซึบปึ๊บอยู่ไหม เรียบร้อยไหมเอามันเม็กประกอบเสามันเม็กเอามันเม็กเรียบร้อยครับ อยากกินที่เร็วนะ อิสระเกระแฟรมเรนกับฟรม ที่ไปหาต้มไข่ ไปหาต้มไข่ต้มไข่กินก่อน